เอ๊ะมันไปสองมันก็คือว่า
โอเคพี่น้องจะพาไปเบิ่งเพิ่นงมหอยก่อน ฟัวเจ๊เกาเหลางมหอยให้เบิ่งแล้วไปเบิ่งไปพี่น้อง
เอาหอยไปพัดมาแล้ว
โอ้ได้หน่วยใหญ่แท้
อืมนี่หอยพี่น้อง
อืม
หอยพี่น้องหอย หอยแม่น้ำโขง
<laughs> นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆพัดบ่หอยอันนี้นะ
อ่าไปพัด
พัดกะเพราหอยกับกรี้อยู่
เข้าหอย อ่า ดูดิ คุมเดียวได้นี่
คุ้มเดียว
คุมเดียว้
โอ
มีหลายเติบ
อยู่กลางแม่น้ำโขงเลยพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วก็สอบ
จึกดี
โอเค โอ้ย แล้วก็รีวิวในของ
อืม
<laughs> เอาเอา แล้วก็แป้งโดดออกมา
ตะเวนใกล้สิตกกันได้พี่น้องเอ้ย ประมาณสามประมาณสี่ห้าโมงนี่แหละ สี่ห้าโมงแรงแหละ
อืม
ใช่เอาขึ้นมาเบิ่งดู
อืม ลองจกลองจก ก็สิหมดกันหนาว
อืม
เนื้อบ่อยากเกิง หมดได้ต้องหนาว
ฮะ
ก็สิหมดกันหนาว
ได้มันดังกลิ่นหายใจผูก
<laughs>
เคยไหมแต่บ่มุดใส่เบ็ด
ฮะ
มันขึ้นมาหายใจ น้ำอยู่ในบ่อเนาะ มาจะจะจะได้กินน้ำหมดแล้วกินน้ำในบ่อหมดแล้วมันตายเอง
หายใจบ่ได้ติ
อะไร
ลองพิสูจน์เด้อพิสูจน์เบิ่งหมดลงไปแล้วหายใจเด้อขึ้นมาหายใจนะบอก หอยพี่น้องหอย
หอยขี้กี้
แล้วก็จี้
แถวหวยเฮาก็หลายได้หอยนี่
เออ
อ่าเนาะนี่แล้ว
แต่คุณภาพความแซ่บต่างกันอยู่
ต่างกันแล้ว
เออ
หมอนี่แซ่บกว่าบ่
เนาะมีน้ำมันล้างตลอดเนาะ
อ่า
แซ่บได้ตัวนี้
หอยอันหอยล่างดีตัวนี้
เออ
น้ำสะอาด
ล่างเสาล่างแรง
ล้างสะอาด
<laughs>
ประมาณจักโมงครับนี่ ดูตะเวน
สี่โมงสี่สิบ
อืมเดี๋ยวเบิ่งก่อน เป๊ะ เออ <laughs> อีหยังวะ เกินเป๊ะ ตะเวนไหนดาวพี่น้องดาวสี่โมงยี่สิบประเบิ่งสี่โมงยี่สิบเป๊ะเลยบ่ได้เกินบ่ได้ขาด
ได้หอยเลย
เกิน
ได้บอกกระสอบหนึ่ง ได้กระสอบหนึ่งพอดีถือมากระสอบหนึ่ง
ตัวนี้นะผมทิ้ง ผมงมอยู่นอก
งอมันละวะ หอยกับกี้
แล้วก็อยู่
หรือว่าหอย
เห็นก็เจ้างมเนี่ยงมแทนอันไหน
เออตัวนี้ก็ตายเลยมั้ยหอย
เออ
ตายคือไปเบิ่งทั้งเทิงซะ
อัน
พนักมายังคืนตึกเหี่ยวเนาะ รีวิวตอนนี้ปลาตึกแง่ที่
โอ้มากินข้าวกลางคืนนะ
สุดยอดเลย
เนี่ย
กลางคืนนี่กินข้าวในงูหินวันนี้นะ กลางคืนเนี่ยเขาได้อยู่ตึงแฮน่ะ
โอ้ย บ่อยากว่า
เดี๋ยวว่าเลย
บ่คือบ่ว่าซะ
บ่ได้บ่ได้ บ่ มื้อน่ะก็ได้หาบน่ะ
ตึงแฮน่ะ
มองน้อยเขาแฮ่ก็สิได้เงินนะ
โอ้ย
ไปมอง
ไปเต้นที่ข้านโคตรเลย
ก็ได้
น้ำคืน
ปิ้งกินอยู่กลางคลองโอ้โหย
เออเวลาเฮาห้าวมาละรีวิวเนาะ สุดยอดเลยเต้นแห้งอ่ะ
<laughs> นี่เขาจะคลองไปทางใดเห็นแต่เหือจอดทะเลอยู่ทางนั้น
ตัวหนาละ
อืม ใส่ปลอมใส่หยังแล้วเนาะ
ปลาที่ตัวพัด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 ยังเว้นบ่มีดอก
ขี้ข้านลงเลย หนาวเลย
บ่มีหยังกังเว้น
ขึ้นมาเฮิงเลย ข้านลงน้ำเลยนี่
อยากหนาววะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาขึ้นเมื่อพุ่นเลยพี่น้อง กลับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบึดจำบึดบาทนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหไว้กูขาลงมาเด้อ ไว้กูขาลงมา ฮู้พี่น้อง บึด บึดที บึด บึดมีซองอัน มีซองลำ
เอ้ยบ่ไหลแหงเนาะ
คักหลายคักหลาย
มันกำลังขึ้นในป่าว่าว่า
เออปลากำลังขึ้นนะฮะ
มันกำลังลง นี่ว่าว่า
อ้าวบืดไปพี่น้องเขาเจ้ามีจักเขาก็ตรดไปเฮาได้บืดอย่างเดียว บืด บืดเฮ้ย
ประเทศบ่ว่าฮะดอนดอนดอนพูดเลยเนาะ
ใครเติบอยู่
หวานแฮผมว่าได้บา
หวานเนี่ย
หวานดูแฮน่ะ
ว่าเมื่อละ
ฮะ เมื่อยแล้ว
มันก็จะอวยหัวลงเรือนะ อ้าว
เนี่ยไว้ลงทางนี้ก็ได้ เนี่ยลงทางนี้ก็ได้
เรียมอยู่ไว้มันแห้งกัน
เออแห้งได้
โอ้ได้อยู่แล้ว นี่นี่แนวลงในกล้องนี่ก็ได้
ใส่เออสิลงนี้
อ่า
เอา บึด เปลี่ยนทิศทางแหละบึด แกล้งไม่ต้องเลยนี่
นั่นรูปปากกันหัวเลย ตาหนา
จะไปจะไปไฮไลท์ลงคลิปลิปได้ว่าก็ได้ขึ้นไม่ได้ได้ได้ลงหน้าแม่งเนี่ย
เออหนาแห้งกว่าทั้งที่เลย
หน้าไม่แห้งกับทั้งพี่ผมตัดสินใจได้แล้วนี่
ต้องขึ้นแคมดอนเลย
เออเอาบึด บึดมันตัดสินใจจากมักอันบึดกับมันแห้งเอา จังหวะนี้ ฮึสายแล้วสายแล้วโอ้คัดถือว่าเป็นเด้อคัดถ่ายเป็นเด้อนี่ โอ้ คัดถ่ายเป็นคัดถ่ายเป็นโอ้สุดยอดสุดยอด เออเริ่มอันนั้นแล้ว มาแล้วมาพักเฮาสิไปบึดลองเบิ่งเฮาสิไปลอง กลับเลยพี่น้องเอ้ยว่าสิไปหาหอยบ่ได้หอยจ่อยได้กระแป้งได้กระปูกับแม่น้ำโขง
หรือหนึ่งคลอง
หนึ่งของกับอยู่นั่น
หนึ่งคลองแล้วก็กับหนึ่ง
มาพายเรือเล่นพี่น้องเอ้ยจนพายมาแต่ไกลๆ
จนหอบบ่
จนหอบ
เป็นเงา
โอ้เขาเจ้าเริ่มออกกันหากินแล้วพี่น้องยามค่ำเลย
เออ เออเออ เราพ่อมบ่
เสียงเรือสนั่นเลย บัดดอนสนุพี่น้อง ค่อยคำลงแรงสิได้กลับเมื่อแล้ว สิ่งที่ได้บ่คือคิดเลย สิ่งที่คิดน่ะบ่ได้
สิ่งที่ได้บ่ได้คิด
อ่า
สิ่งที่คิด
บ่ได้
ที่ตะกี้นี่คืออยากได้ยังวะ
<laughs> หอย
อยากได้หอย
เออ
ได้กระแป้งแทนบ่
อืม พัฒนาก็แม่นจากมาหากระแป้ง
เออ
ก็บอกว่ามาหาหอยเด้อ
หาหอยบ่
ก็แม่นจากมาหอยหาหอยครับบอกมาหากระแป้งบ่ได้กระแป้ง
เนี่ยพี่น้อง กลับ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 ลงคลิปซ่าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พายเอาพี่น้องบูมีเครื่องจักรคือ <laughs> จะเมื่อย <laughs> ทวางยังมาสั้นกับดอกกระเดียแท้บ่ป๊าด
ตอนลงมันคือบ่ทัน
ต้องลงคือบ่แนวนี้
ทันใด
โอ้ เมื่อยเติบเมื่อยเติบ อีห้องล่ะ <laughs> เกือบตกตะพังกิ้งลงไปฮอดเฮือหมดเลยฮะ
เนี่ยโทรศัพท์ตกน้ำบ่ได้ให้สิลบ
<laughs> วิทย์แล้วยังจะมามันตกอยู่
เที่ยวเสียอยู่ปากกาเอาออกไปถ่าย แล้วมันหลุดมือ
เมื่อไรพี่น้องเอ้ย มาเล่นน้ำจนค่ำ จนเละเบิด
อยู่เลย
โอ้ย
โลกไปแช่น้ำอยู่ไว้เนาะ
อยากกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
ตามเราเริ่มมีบ่มกล้วยชุบนะ นี่เอามาสิบสามสี่
เขาเจ้าล่างลงเลยพี่น้องคำมาเขาเจ้าก็ลงจะแซว ถือหมวกฟองไม้พายลงเลย นี่แหละเขตแปลว่า วิถีชีวิตแต่ละเขตมันสิต่างกันประมาณนี้แหละ เขตนี้ก็หาปูหาปลา หาปลา ไปละ
มันหลานลายคนตาย
รถทางกระจอดถิ่มมันนี่ เมื่อไรพี่น้องเอ้ยลอยเลยหิวเขาแห้งอะไรเดี๋ยว